การงานกำลังจะลุง่งแต่ก็ดันมาท้องไก่ไหนุ่มแปลกหน้าซะง,งั้นสวัสดีครับมิดรักแฟนสปอยล์ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยล์กันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่านอกอับท้องปุ๊บปวนปับ๊บเรื่องราวของสาวโสดอย่างอลิสันที่เพิ่งได้เลื่อนขั้นเป็นนักข่าวหน้ากล้องได้เลื่อนตำแหน่งก็ออกไปฉลองสิแกฉลองอย่างเดียวไม่พอไปลากไอหนุ่มคนนึงกลับมาวันไนส์สแตนตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ผ่านไป2เดือนเธอก็เกิดอาการแพ้ทอ้องและเธอจะแก้ปัญหาเหล่านี้ไปได้ยังไงถ้าหากเอนนน้้น้มกััแลลวไไปชไดยข,อขอคุณส เนคลิปนี้ SBB 158ดทีเดียวครบจบทุกความต้องการมีหลากหลายรายการให้เลือกลงทุนบนระบบออนไลน์ที่ดีที่สุดหากใครสนใจก็แอดกันไปได้ที่ไลน์่ SBB 1 5 8าอิสันสาวสวยการงานดีที่ใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบแบบแผนเธออาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่กับครอบครัวพี่สาวของเธอเด็บบี้พี่สาวของเธอแต่งงานกับพีทและมีลูกด้วยกันถึงสองคนเห็นความวุ่นวายของพวกเด็กๆทำให้อลิสันนั้นยังไม่คิดที่จะมีลูกตัดมาอีกฟากหนึ่งเราก็จะได้รู้จักกับเบนพระเอกของเรื่องเบนอาศัยอยู่กับเพ่่ออนววมัังงดขาปตตแู ก็จะไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่เพราะวันๆพวกเขาก็จะหนักไปทางกินเหล้าซะมากกว่าไม่เหมือนกับแม่สาวอาลิสันของเราที่ตอนนี้เธอเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีช่องหนึ่งและดูเหมือนว่างานของเธอกําลังไปได้สวยเลยทีเดียวบ่ายวันนั้นนายของเธอเรียกเข้าไปพบและแจ้งข่าวดีกับอลิสันว่าผมกับทีมบริหารประชุมกันแล้วอยากให้คุณลองมาเป็นพิธีกรขยับออกมาอยู่หน้ากล้องดูบ้างแม่สาวอาลิสันของเราก็ดีใจที่เธอได้เลื่อนตําแหน่งและยังบอกให้เธอไปฟิตหุ่นหน่อยแล้วกันเดี๋ยวออกหน้ากล้องเธอจะบวมเย็นนั้นอลิสันกลับมางบ็บออข่วดดีีีพสเเธใจ บอกน้องกูจะได้ออกทีวีแล้วอย่างนี้มันต้องไปฉลองกันหน่อยละอีหนูคืนนั้นสองสาวก,ก็เลยพากันขับรถมาที่ผับแห่งหนึ่งผับแห่งนี้ถ้าสาวคนไหนดูดีก็สามารถรัดคิวเข้าไปได้เลยและแน่นอนสองสาวของเราก็ผ่านฉลุยประจวบเหมาะกับที่คืนนั้นเบนและเพื่อนๆของเขาก็ได้มาแฮงเอาท์ที่ผับแห่งนี้ด้วยเหมือนกันและตอนนั้นขณะที่เบนไปยืนสั่งเบียร์อยู่ที่บาร์เขาก็สงสัยว่าใครเอานมมาเบียดหลังกูหันไปก็เจอกับสาวสวยอย่างแม่อลิสันทางคู่ก็เกิดการสปาร์คิงกันเล็กน้อยหลังจากนนนนนนนัััั้้้พ่่่่ออุมมมเเเบบบกกกก็แแสงใจีียรลลิไปขาาทโต๊ะ มาบอกเพื่อนของเขาว่าเมื่อกี้กูเจอสาวสแจ่มว่าแต่กูป๊อดไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยเจสันเพื่อนของเขาบอกว่ามานี่ดูกูพามึงไปบวกทั้งคู่เดินตรงไปที่โต๊ะของอลลสันและเด็บบี้แต่ตอนนั้นเองปรากฏว่าเดบบี้นั้นต้องกลับบ้านด่วนเพราะว่าลูกของเธอคนหนึ่งนั้นเกิดไม่สบายแต่อลิสันนั้นเลือกที่จะไม่กลับไปพร้อมกับเธอและขออยู่เที่ยวตอนน่อไหนๆก็แต่งตัวออกมาแล้วคืนอนั้นอลิสันและเบนก็เลยกินเหล้าหนุ่งหนิงกันอย่างหนุกหนานพอเริ่มเมาอารมณ์ก็เริ่มมาเอลิสันก็เลยพา,นนจจาง โบบารกันเสร็จจนสุขสมอารมณ์หมายเช้าวันต่อมาอลิสันตื่นแต่เช้าก็มาปลุกเบนที่นอนเปลือยอยู่บนเตียงและดูเหมือนว่าเมื่อคือนนั้นทั้งคู่ก็จะเมามากจนแทบจะจําไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งคู่เลยพายกันออกไปกินมือ้อเช้าอลิสันเห็นสภาพพ่อหนุ่มคนนี้จึงถามว่าเขาทํางานอะไรพ่อหนุ่มเบนตอบอย่งางมั่นใจว่าผมกับเพื่อนกําลังจะเปิดเว็บโป๊เป็นของตัวเองอลิสันคิดในใจว่าก,กูเอาตัวอะไรกลับมาวะเนี่ยเธอจึงตัดสินใจรีบชิ่งและบอกว่าต้องรีบไปทํางานและพ่อหนุ่มเบนก็ได้ขอเบอร์ตตติดออ่่่่่ออออออขงงงเเเเเไไวว้้แหลลลััััจจาาากกกกกนนนนนทคคู็มุยยีผปืืบะ2 ขณะที่อลิสันกำลังทำหน้าที่พิธีกรของเธออยู่นั้นเธอก็เกิดอาการอ้วกแตกขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุเพื่อนร่วมงานของเธอก็ทักว่าอ้วกแบบนี้นี่มึงท้องหรือเปล่าเนี่ยคืนนั้นอลิสันจึงกลับมาปรึกษาพี่ของเธอนางเอกของเรานั้นหมวแต่ตั้งใจทำงานโดยลืมสังเกตไปเลยว่าประจำเดือนของเธอนั้นไม่มาเด็บบี้จึงรีพาน้องสาวของเธอออกไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมาที่ตรวจคันกลับมาหลายกล่องกลับมาถึงบ้านก็ทยอยเทสให้ครบทุกยี่หอ้อผลปรากฏว่าไม่ว่ายี่ห้อไหนๆก็บอกว่าเธอท้องตอนนี้อลิสันก็เริ่มเครียดแล้้วว่าาเเเเธธออออจจะะะททยัังงงไไดดีีดปึแนนนนหโรกกลบพข แต่จะโทรยังไงล่ะก็ฉันไม่มีเบอร์ทั้งคู่เลยจัดการเปิดเว็บโป้แล้วก็ส่งเมลไปหาเขาตัดมาที่บ้านของพวกหนุ่มๆวันนี้พวกเขาก็กําลังนั่งแดกเล่ากันอีกตามเคยตอนนั้นเจสันก็ได้เปิดเมลแล้วบอกกับพระเอกของเราว่าแม่สาวหัวทองคนนั้นก็ส่งเมลกลับมาขอเบอร์แกไอ้หนุ่มเบนก็ดีใจใหญ่คิดว่าเธอนนั้นติดใจเพลงกระบี่ของเขาเธอโทรมาหาเบนแล้วบอกว่ามีเรื่องด่วนจะคุยด้วยวันรุ่งขึ้นทั้งคู่จึงนัดกันไปทานอาหารค่าระหว่างทานอาหารทําให้อลิสันได้รู้จักพ่อหนุ่มเบนมากขึ เหลือเงินติดบัญชีอยู่แค่9ก0เหรียญจริงๆเขามาใสา่ยอยู่ที่อเมริกาอย่างผิดกฎหมายอลิสันได้ยินดังนั้นเธอจึงตัดสินใจบอกความจริงกับเขาเธอบอกว่าเธอท้องและลูกในท้องฉันก็คือลูกของนายไอ้หนุ่มเบนตกใจบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอลิสันบอกจะไปรู้เหรอทำไมมึงไม่ใส่ถุงล่ะเบนบอกกูจะใส่มึงก็เล่งกูเลยไม่ใส่ถุงมันซะเลยสัปดาห์ต่อมาทั้งคู่จึงพากันไปหาหมอเพื่อที่จะยืนยันแล้วว่าเธอนั้นท้องจริงๆหมออันตาสาวดูก็พบกับตัวอ่อนที่อยู่ในท้องเธอจึงแน่ใจแลลลล้้้้้้้้้ววววว่าาาาเธออออออนนนนนััััััททงงงงงงงจจรริิๆสถึึกกกกกกไหหมมดดยคคู็ป พ่อแม่ของพวกเขาอลิสันจึงตัดสินใจโทรกลับไปหาเบนและบอกเขาว่าเธอตัดสินใจที่จะเก็บเด็กคนนี้ไว้เบนบอกว่าถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนฉลาดและร่ำรวยแต่เขาพร้อมที่จะเผชิญสถานการณ์นี้ไปพร้อมกับเธอและบอกเธอว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอไปไหนวันต่อมาอลิสันก็ได้มาหาเบนที่บ้านและได้พบกับเหลาเ่าเพื่อนของเขาที่กำลังเมาปุ้นอีกทั้งสภาพบ้านที่แสนจะสกระปรกทำให้เธอนั้นอดที่จะกังวลในตัวเบนไม่ได้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันออกไปกินข้าวซื้อนังสือมาเตรียมพร้อมก,กับการเป็นพ่อแม่มือใหม่สุดท้ายพวกเขาก็กลลััับบมาา้นนขอองิิสสแะตดใจ ตกลงเป็นแฟนกันลองใช้เวลาก่อนที่ลูกจะคลอดลองดูว่าเราสองคนจะเข้ากันได้หรือเปล่าหลังจากนั้นเบนก็มาอยู่ที่บ้านของอลิสันบ่อยขึ้นเล่นกับหลานสาวทั้งสองคนของเธอปรึกษากับพีทว่าการมีลูกนั้นมเป็นยังไงหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตะเวนพานไปหาหมอหลายๆคนแต่ก็ดูเหมือนจะเจอแต่หมอประหลาดๆทาให้เธอนะ่ะไม่กล้าฝากคันแต่สุดท้ายเธอก็เจอหมอที่ดูเข้าท่าจนได้ตอนนั้นอลิสันก็ยังคงทํางานเป็นพิธีกรโดยที่ท้องของเธอนั้นก็โตขึ้นเรื่อยๆแต่เธอก็ยังพยายามจะปิดเรื่่ออองงททีีเเธ้้้นนไววป็คามับ หลายวันต่อมาขณนะที่ทั้งคู่ไปซื้อของเด็กอ่อนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอลิสันก็บังเอิญไปเจอกับเพื่อนของเธอและดูเหมือนว่าเธอก็จะมีอาการอายี่จะบอกใครว่าเธอนั้นท้องแต่ยังไม่ได้แต่งงานเบนจึงมาปรึกษาพีทว่าเขาจะขออลิสันแต่งงานแต่เบนก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์จะซื้อแหวนพีทก็บอกทําเว็บโป้นึกว่าได้เงินเยอะซะอีกเบนก็บอกว่ามันไม่ใช่เว็บโป้มันเป็นเว็บที่รวบรวมฉากโป้จากหนังเรื่องต่างต่างต่าง,างหากไอพีก็บอกเหมือนเว็บมิเตอร์สกินนะเหรอเบนรีบกลับมาพบกับเพื่อน,เพ,อนเพื่อนของเขาและบอกว่าจะทําเว็บต่อไป คืนนั้นเบนมาคุกเข่าต่อหน้าอาริสันเขาควักกล่องแหวนออกมาแต่พอเปิดออกมานั้นไม่มีแหวนเบนบอกผมไม่มีครับผมจนผมมีแต่คามั่นสัญญาว่าผมจะดูแลคุณไว้ผมมีตังค์เมื่อไหร่ผมค่อยซื้อแหวนมาให้คุณนะครับแต่อาริสันก็บอกว่าเขาไม่จําเป็นต้องทําแบบนี้ก็ได้เราค่อยๆศึกษาดูใจกันไปไม่อยากให้มันมากดดันหลายวันต่อมาขณะที่อาริสันนอนอยู่ที่บ้านของเบนก็เกิดเหตุแผน่นดินไหวขึ้นที่เมืองของเขาแต่แทนที่ไอ้หนุ่มเบนจะมาสนใจเมียที่ท้องอยู่ เขากลับวิ่งหนีออกมาโดยคว้าบ้องกัญชามาอันหนึ่งทําให้อลิัันเริ่มคิดหนักเรื่องอนาคตของเขาและเธอ ต่อมาขณะที่ทั้ง4คนกําลังทานอาหารค่าด้วยกันอยู่นั้นพีทก็ขอตัวออกไปทํางานตอนกลางดึกซึ่งเดบบี้นั้นก็สงสัยว่าทาไมหมู่นี้พีทออกไปบ่อยจังหรือว่าเขานั้นแอบไปมีชู้เดบบี้จึงตัดสินใจสกดรอยตามผัวของเธอไปจนมาถึงที่บ้านหลังหนึ่งแต่ปรากฏว่าพีทไม่ได้แอบไปซ่อมสาวที่ไหนเขาแอบมาเล่นจัดตัวนักกีฬาเบสบอลกับเพื่อนเพื่อนเมื่อเดบบี้รู้ความจริงทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะก,กันเธอเสียใจที่พีทเอาเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวโกหกเธอเพื่อที่จะไปอยู่กับเพื่อนๆต่อมาอลิสันเกกก็ได้ถปัญหาี่ยบี้อลิสัน ได้พูดเข้าข้างพี่สาวของเธอแต่เบนนั้นก็ไม่เห็นด้วยบอกว่าพีเขาไม่ได้ไปมีชู้สะหน่อยไม่เห็นจะต้องงี่เง่าขนาดนั้นเลยด้วยฮอร์โมนคนท้องที่กําลังพุ่งพ่านพูดไม่เข้าหูอลิสันก็เลยด่าเขาสุดท้ายเบนทนไม่ไหวก็เกิดทะเลาะก,กันหนักขึ้นและเขาตัดสินใจที่จะเดินออกมาคืนนั้นหนุ่มๆทั้งสองคนที่ทะเลาะก,กับเมียก็มานั่งเดือบเบียร์ปรับทุกใส่กันเริ่อเมาได้ที่ทั้งคู่ก็เลยชวนกันไปเที่ยวที่เวกัสกินเห็ดเมาเข้าบาร์เบื้องผ้า ทางด้านสาวๆก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันเด็บบี้ชวนอลิสันที่กำลังท้องแก่ไปเที่ยวที่ผาแห่งเดิมเหมือนที่พวกเธอเคยไปแต่ปรากฏว่าคราวนี้กาดไม่ให้เธอรัดคิวบอกว่าอีป้ามึงจะบ้าหรอพาคนท้องมาผับไม่เกงใจกูก็เกงใจลูกในท้องบ้างหลังจากที่หนุ่มๆเที่ยวกันจนหนำใจพวกเขาก็มาสำนึกผิดว่าจริงๆแล้วพวกเขาก็ยังคิดถึงเมียของเขาวันต่อมามีการจัดงานวันเกิดลูกสาวของพีทเบนก็เลยตัดสินใจที่จะไปง้ออลิสัน แต่เมื่อเขาได้ไปพบเธออลิสันก็ได้ตอบปฏิเสธเขาเธอบอกว่าคุณกับฉันนั้นมันต่างกันเกินไปคุณนั้นชอบกินเหล้าเมายาทะเลาะกันคุณก็แอบไปหนีเที่ยวที่ลาสเวกัสเบนก็เลยโมโหพีทที่เผลอหลุดปากไปจากนั้นทั้งคู่ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตเบนโทรปรึกษาพ่อของเขาว่าเขาจะทํายังไงดีพ่อของเขาก็ได้แต่แนะนําว่าแกต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นหลังจากนั้นพ่อหนุ่มเบนก็เริ่มปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ เขาตัดสินใจที่จะกลับไปทํางานประจําย้ายออกจากบ้านรังหนูที่เขาอยู่กับเพื่อนๆและมาเช่าห้องใหม่อยู่ของเขาเองและยังซื้ออุปกรณ์ต่างๆเตรียมรับลูกของเขาทางด้านของเอลิสันตอนนี้ท้องของเธอก็โตขึ้นจนเปิดเป็นความลับไม่ได้อีกต่อไปเจ้านายของเธอก็เรียกมาพบอีกครั้งเอลิสันก็เตรียมใจที่จะโดนปลดจากการเป็นพิธีกรแต่เขากลับบอกว่าคนดูชอบเห็นคนท้องและเสนอรายการใหม่ให้เอลิสันไปเป็นพิธีกรเยนวั้นครอบครัวของพี่สาวเธอก็ไปพักที่ต่างเมืองแต่ปรากฏว่าคืนนั้นเธอก็เกิดอาการเจ็บท้องขึ้นมา อล oui pues nah, ิส so, right? like ันไม่มีทางเลือกจึงโทรกลับไปหาเบนเบนจึงรีบมาหาเธอและรับเธอไปที่โรงพยาบาลเมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลปรากฏว่าหมอประจำของเธอนั้นไม่ว่างแต่รอช้าไม่ได้ลูกของเธอนั้นจะออกมาแล้วเพื่อนๆของเบนก็ถางมารอให้กำลังใจอยู่ที่โรงพยาบาลสุดท้ายอลิสันก็ให้กำเนิดลูกสาวที่น่ารักออกมาเบนมองหน้าอลิสันแล้วก็บอกว่าเขานั้นรักเธอแต่ทั้งคู่ก็ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งสุดท้ายอลิสันก็ได้ออกจากโรงพยาบาลและย้ายกลับไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ใหม่ของเบนช่วยกันดูแลลูกสาวที่น่ารักและหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนกอั p ปัญหาต่างๆเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนแต่ถ้าเรามีสติและแก้ไขปัญหาอย่างมีศีลธรรมผมเชื่อว่าปัญหาต่างๆก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนสําหรับภาพยนต์เรื่องนกอั p ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี2007ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปถึง6.9คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato สูงถึง90%สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเข้าไปติดตามสปอยหนังใหม่ได้ก่อนใครใน Facebook พ a G.U Channel แล้วกลับมาพบกับ G.U Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีเดอ้อ